ไปไหนกันเนี่ย
มาดูลุงสอยมะพร้าวเนี่ย
เห็ดแปลกๆอ่าไม่ลุงก็มีความคิดของลุง
เห็นแปลกๆดีนะ แบบไหน
ที่ มีความคิดของลุงที่ว่า อ่าลุง ลุงคิดค้นเมื่อก่อนลุงใช้พระองค์ปีนแต่นี้ลุงคิดไม่ไหวแล้วอายุมันช่างเป็นหนุ่มน้อย อันนี้ลุงก็คิดวิธีใหม่ๆมาสอยแบบใหม่ๆให้ดูกัน
อืม
นะตอนนี้จะเริ่มวิธีแล้ว เดี๋ยวแนะนำให้ดู อ่า ในวิธีก่อนใส่บ่วงใส่เชือก ต้องตัดทางที่รองทลายออกก่อน ตัดทางที่รองทลายออกก่อน อ่า แต่ต้นนี้มันได้สองช่อนะเนี่ย ได้สองช่อแต่ขอไม่หลุดใช่ได้ ต้นนี้มันได้อยู่สองช่อแล้วก็ต้อง ใช้วิธีขึ้นเชือกทีเดียว อ่าโอเคเดี๋ยวขึ้นเชือก <coughs> โอ้ยเมื่อก่อนปีนกับไม้พระองค์ไม่ไหวจักเหนื่อยไม่รู้จะคิดยังไงเลยคิดออกมาเนี่ย ไปคิดทำวิธีนี้ขึ้นมา อ่าพนักงาน ใส่เชือกให้ดู พนักงานใส่เชือก พนักงานใส่เชือกนะครับขึ้นแล้วครับ ท้องแล้วมันท้องงูเหลือมอ่ะ เนี่ย ปั๊บอ่าดึง ถอยตึงอ่า เดินมาทางนี้ อ่าตอนนี้เอาเชือกขึ้นทางแล้วนะเชือกขึ้นทางเฮ้ยทางบนนี่วะ อ่าทางนี้ทางนี้ เอาให้อยู่เอาให้อยู่ เชือกคล้องทาง เชือกคล้องทางไปแล้วตรึด <coughs> อยู่ไหมอยู่ เต็มเลย ตอนนี้ช่อที่หนึ่งจะลงแล้วครับ
ได้สองช่อใช่ไหม
สองช่อ ไอ้นี่เป็นรุ่นใหม่ๆถ้าทางน้ำเนินก็ใช้ไม้ค้ำและโยนลงน้ำ
อืม
แต่ของเราใช้เชือกโยงลงมาครับ อ่าดูนะครับ ไม่ได้เล่นกลนะครับ ไม่ได้เล่นกลนะครับ
ว้า
ลงไปแล้วครับหนึ่งช่อ ตอนนี้ก็ต้องเลื่อนบ่วง ปลดทลายช่อพร้าวออกแล้วก็ดึงเชือกเส้นนี้ลงมา ดึงเชือกเส้นนี้ลงมา ให้พอเพียงกับที่จะขึ้นไปเอาช่อนู้น ให้พอเพียงที่จะไปเอาช่อนู้น แล้วเดี๋ยวก็เราไปดึงเส้นนี้ต่อ อ่ะ อันนี้ช่อที่สองครับ วิถีใหม่ คนไทยช่างคิด เอาครับช่อที่สองขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไป ของงูเหลือมะ ปั๊บ แต่คนสอยนะมะพร้าวไม่ช้ำไม่ดำแต่คนสอยมันดำ เอาครับ ของช่อที่สองแล้วไปดึงเชือกเส้นนู้นหางเชือกอ่า เอาแล้วนะครับ ของช่อสามช่อขึ้นเชือกทีเดียวเลยครับ
ว่า ฝีมือคนไทยแหละ
ความคิดของคนไทย เอาละครับ ลงไปเลยครับ เย้ เย้